อาทิตย์ทรงกลดครับ อยู่ตรงกึ่งกลางเสาธงครับ
ยกอกอึ๊บ ประเทศไทยรวมด้วยเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน ลงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยล้วนไม้รักสมัครคี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ไทยทุกที สละเลือดทุกหยาดให้ชาตินี้ ถ้าเลิกประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย